ป่าคีรีวัน อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ปีพุทธศักราช 2508 ไปจำพรรษาที่วัดถ้ำผาตู อำเภอเมืองจังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2509 ถึง 2510 พรรษาที่ 3 ที่ 4 ไปจำพรรษาที่วัดป่าหนองแซง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ปีพุทธศักราช 512 พรรษา 4 พรรษา 5 และก็พรรษา 6 ไปจำพรรษาที่จังหวัดกาญจนบุรี ปีพุทธศักราช 2513 พรรษาที่ 7 องค์ท่านไปจำพรรษาที่วัดถ้ำว่า จังหวัดราชบุรี ปีพุทธศักราช 2514 ถึง 2516 พรรษาที่ 8 ถึง 10 องค์ท่านไปจำพรรษาที่วัดป่าสัมมานุสรณ์ บ้านโคกมน อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2517 พรรษาที่ 11 องค์ท่านไปจำพรรษาที่วัดภูเขาดิน ปีพุทธศักราช 2518 พรรษาที่ 12 องค์ท่านไปจำพรรษาที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เข้าไปกราบองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่แหวน ได้ไปรับใช้อุปัฏฐากศึกษาหลักธรรมกับของหลวงปู่อยู่ ปีพุทธศักราช 2519 พรรษาที่ 13 องค์ท่านมาจำพรรษาที่วัดป่าสังคม อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ปีพุทธศักราช 2520 องค์ท่านจำพรรษาที่วัดห้วยริน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 2521 พรรษา 15 จำพรรษาที่อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีพุทธศักราช 2522 พรรษา 16 ของหลวงปู่ขาว ธรรมโย ที่วัดถ้ำกองเพล ปีพุทธศักราช 2523 พรรษา 17 จำพรรษาที่วัดห้วยน้อย บ้านค่าย จังหวัดเลย จำพรรษาที่วัดอโศการามกับท่านพ่อรี ธรรมธโร ที่วัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ พรรษาที่ 19 ถึง 21 ปีพุทธศักราช 2525 ถึง 227 จำพรรษาที่วัดป่าสันติธรรมห้วยเดื่อแห่งนี้ ปีพุทธศักราช 2528 พรรษา 22 ท่านจำพรรษาที่บ้านกง จังหวัดเลย 2529 ถึง 2540 พรรษาที่ 23 ถึง 34 จำพรรษาที่วัดป่าสันติธรรมห้วยเดื่อ ปีพุทธศักราช 2544 ก็กลับมาจำพรรษาที่วัดป่าสันติธรรมแห่งนี้อีกครั้ง ปีพุทธศักราช 2545 ถึง 562 พรรษาที่ 39 ถึง 56 องค์ท่านก็ไปจำพรรษาที่วัดป่าม่วงไข่ อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เพราะฉะนั้นองค์ท่านจะมีวัดอยู่สองวัดที่ไปไปมามา วัดม่วงไข่ โดยปัจจุบันก็มีท่านพระอาจารย์ดลพร้อมด้วยพระสงฆ์มากมายนับประการอยู่ ปีพุทธศักราช 2563 พรรษาที่ 57 ถึง 61 องค์ท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดป่าสันติธรรมแห่งนี้ จนถึงอวสานกาล อวสานกาลนั้น หลวงปู่ขันตี ญาณวโร ท่านเป็นพระที่มีขันติธรรมอันเลิศ ถึงแม้ว่าจะประสบกับความชราธรรม และก็พยาธิธรรม ให้เห็นมาโดยลำดับ แต่ด้วยจิตที่เข้มแข็ง และก็สงบนิ่งของหลวงปู่ ท่านจึงไม่แสดงอาการให้ศิษยานุศิษย์ได้เห็นเวลามากราบไหว้ สมกับว่าองค์ท่านชื่อขันตี มาจากคำว่าขันติแปลว่าความอดทนอดกลั้น ช่วงเช้าของวันที่ 6 เมษายน